สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้พิเศษครับพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางหนองคายครับผม น้ำเชียร์ก็มาเชียร์มาไหว้ปู่ครับผมไหว้พระอยู่วัดพระธาตุบางพวนเด้อครับผมครับ ครบรอบ หนึ่งปีครับพี่น้องเนาะที่เคยมาครับ งวดนั่นก็คืองวดวันที่ หนึ่งกันยายนหกสิบแปดครับผมก้อนเลขออกกับมาครับผมมาไหว้ปู่คือกัน ครับ รู้สึกว่าเลขบนจะออกศูนย์หก เลขล่างจะออกเก้าสี่ครับผม จำได้บ่ครับ
สวัสดีอีกบ่
ครับเอาสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แนะนำเชียร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ จำได้บ่ครับผมว่างวดที่ออกหนึ่งกันยายนหกสิบเจ็ด ข้างบนออกศูนย์หกครับผมครับก่อนที่จะมาวัด ปู่ครับผมวัดพระธาตุบางพวนนี่ครับ
ค่ะ
น้ำเชี่ยกับฝันเห็นงูครับผมเขาหู้เนาะ
งู งูเขาทำ
เขาทำ
ค่ะ
ผ้ากันตีหนึ่งเจ็ดจำได้ป่ะครับพี่น้อง
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหก
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหก
ซื้ออยู่วัดนี่ล่ะหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหก
ครับน้ำ น้ำเชี่ยมาเสียงเซมซี่ได้อีกหนึ่งเจ็ดอีกอ๋อ
โอ้ย
ก็เลยนำใหญ่เลยครับผมแต่ว่าเพิ่นกับฝันแม่นเด้ ฝันกับ
งูอัน งูงูตัวเดียว
แม่น
แต่ว่า เอฟ ซี กันแฟนคลับเฮาคักๆนี่เพิ่นจะจำได้ อันเลื่อยเขาในปากถ้ำ
แม่น
ค่ะ อันเดียวกันกับ เอ่อปูนะเฒ่า
แม่น
เขาเขาในถ้ำปูสองสองรูปเขาในถ้ำ
ครับ อ่านี่งวดหนึ่งเนาะที่ออกสองแปด
อืม ออกสองแปดเฮาไปตี อ่าศูนย์สอง
ครับ
ค่ะ
สำหรับอัน งวดที่ว่าปีกายครับผมครับก้อนเลขออกน้ำเชียกับมาครับผม
ค่ะ
พากันตีหนึ่งเจ็ดแต่ว่าออกศูนย์หกครับ
อืม หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเข้าตี เพราะว่าน้ำน้ำเชี่ยจะเป็นงูนี่ก็คือ
แม่น
อันหกกับเจ็ด
ครับผม
ค่ะ บานี้ก็มาเชี่ยก็เลยจังได้บุผ้าน้ำเชี่ยมาวัด อ่าอยู่ไสเงเถานี่
พระธาตุบางพวน
ค่ะ
หนองคาย
ฝันก่อนสิมาวัด
ครับ
ค่ะ จังได้มาเสียงซิงซี่จะได้ อ่า
หนึ่งเจ็ดอีก
หนึ่งเจ็ดอีก ค่ะ
เอาแต่ว่าในคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวสิมาเล่าความฝันด้วยกันน้ำเชี่ยกับฝันก่อนสิมาคือกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ นี่เป็นพระธาตุด้วยครับผมครับ เดี๋ยวจะพาไป
เดี๋ยวน้ำเชี่ยขอเว้าความฝันก่อนเนาะ
ทายองค์ใหญ่ ครับผม
ค่ะ เอ่อ
ความฝันเป็นยังไงน้ำเชี่ย
ฝัน ตอนนั้นก็ฝันว่าฝันเห็นงูอยู่ใต้ตาราง
ครับ
ค่ะ งูเหลี่ยมเนาะเถา
งูเหลี่ยม
ตัวหนึ่งค่ะ อยู่ใต้ตารางเฮียน ค่ะ อีกตัวหนึ่ง ว่าชัดปานใดเนาะเถา
แม่นครับใครครับข้า
ค่ะ บานี้ ต่อมาล่าสุดนี่เมื่อคืนนี่ ฝันว่าได้ไปอิงกันกับพญานาค อิงพิงเพิ่นเลยเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นตัวหรือว่าเป็นรูปปั้น
ข้อยก็ว่าเป็นรูปปั้นพู้นแหล้วเฒ่า
โอ้ก็คือขับข่ายขับค่ายกัน
คือเฮาไปนำวัดจั่งซี้ล่ะ
อืม
ค่ะ บาดนี้พอไปอิงเพิ่นปุ๊บ บาดนี้ มีพระสามรูปย่างมา
ครับ
อีกรูปหนึ่งย่างเข้ามาหาน้ำเชี่ย แต่ว่าย่างย่างออกมาจากกันบ่บ่หลายก้าวเดะเฒ่า
ครับ
ยืนเบิ่งข่อยข่อยก็ยืนข่อยก็อิงพญานาคเบิ่งเบิ่งพระคือกัน ค่ะ ก็ก็บ่มีหยังเดะค่ะท่านผู้ชม มันเหมือนกับปริศนาอิหยังเนาะ
เมียน
บาดนี้น้ำเชี่ยเลยออกจากพญานาค ออกไป สิไปจุดธูปอยู่บ้านเฒ่า
อ่าจะมีเลขธูปบ่จะไปจุด
อืมที่น้ำเชี่ยเว้าอัน อันในหวยข้ามโขงแล้วก็ในในในคลิปน้ำเชี่ยพร้อม
ครับ
ค่ะบาดนี้ สิไปจุดธูป จักผู้หญิงจักผู้ชายโยนเลขธูปมาหั่นแหมเฒ่า
อ่าธูปที่มีจุดเป็นตัวเลข
ค่ะโยนมา บาดนี้น้ำเชี่ยเลย ไปไปจับเอา
ครับ
ค่ะพ่อพ่อไปจับเอา พลิกขึ้นมา เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลข
ก็เลยฮ้องไปถามเพิ่นว่าเอ้า เอ่อ
ท่านได้จุดคือมีตัวเลขเนาะ
ถ้าในจุดคือมีตัวเลข
อ่าเจ๊ไว้ฟัง
ค่ะถ้าในจุดคือมีตัวเลข ตัวเลขนั้นชัดมากเลยคือเจ็ดสามแล้วก็หามันสี่
ล่างๆหน่อยๆ
แม่น
ครับ
ประมาณนี้ก็มาเชียร์เพิ่นจะ อ่ารู้ก่อนหมู่เพราะว่า
ครับ
ไอ้
นอนตื่นกับแก้ความฝันให้ฟัง
เว้า อืม คันคันจำได้นี่
ที่เล่าเลย
สิเว้าให้ฟังเป็นฉากๆไปได้คันจำบ่ได้นี่จักอิหยัง
แม่น
มาล่ำจำจาค่ะท่านผู้ชม ความฝัน เนาะ
นี่แหละครับแม่น
ค่ะ
ตีซอยกันครับพี่น้อง
ค่ะตีซอยกัน
ก่อนที่จะไป เสี่ยงเซียมซี่เนาะครับผมก่อนที่จะไปไหว้ปู่เอาเลขความฝันมาให้ฟังให้เบิ่งก่อน
ค่ะ เนี่ย
เอาเป็นยังนี่ ยิบได้เหรียญ โอ้ม
มันมองบ่เห็นดอกเขา
มองไม่เห็นหรอกครับ มองไม่เห็น
เหรียญห้าสิบตังค์บ่
บ่โฟกัส มันว่างตรงเหรียญพอดีเลยเนาะเดี๋ยวเราเช็คเบิ่งก่อน นี่ครับพี่น้อง ตีตีความฝันนะครับผม
ศูนย์บ่
สี่น้ำน้ำเชี่ยเนาะ
อืม
ครับ หกนี่ก็แท่นงูหรือว่าพญานาคครับผมแปดนี่แท่นปูครับ สี่เก้าแปดคือกันครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าหกกับเก้า แล้วก็มาสี่เจ็ดแปด น้ำงูเนี่ยน้ำพญานาคจะเป็นเจ็ดกับหก แล้วก็อีกตัวหนึ่งสี่สามแปดครับพี่น้องเนาะสี่สามแปด ครับปูสามองค์ น้ำเชี่ยเป็นสี่ แล้วก็เลขทูบแล้วครับผมในความฝันครับผลโยนมาให้น้ำเชี่ยเห็นชัดเจนเลยครับพี่น้องเจ็ดเจ็ดสาม
แม่น
ห้านี่บ่ชัดปานใด เอา
เขาคือเพิ่นสิให้ข่อยนี่ล่ะ
เป็นยังน้ำเชี่ย
ถูไปถูมาเหลียวมงๆเลย
เอาเอาเบิ้งดู มาเบิ้งชัดๆครับพี่น้องเนาะพอดี กล่องเก่ามาเชี่ยว่าค่อยชัดนี่ของน้ำเชี่ยเห็นเลย
ยิบหาตังเนาะเฒ่า
แม่น ยี่สิบห้าสตังค์ครับ
พ่อสอเด้เฒ่า
นี่พ่อสอ สอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า หกสาม สองห้าหกสามเห็นอยู่นี่
เตี้ย
นี่ สองห้าหกสาม
อุ้ยหกสามเฮาตั้งซ่องพอดี หกสามเลขตัวเก่าสิมาบ่
เนี่ยครับผม ครับ เลขตัวเก่าเลย
สองหาเลขตัวเก่าอีก
แม่น เอา ลองเบิ่งครับผมเดี๋ยวไปไหว้ปู่กันครับพี่น้อง
อือ
ครับพี่น้องครับผมครับมาไหว้พระธาตุทั้งในแล้วก็ มากราบมาไหว้ปู่ องค์ใหญ่ครับผมปู่องค์ดำ เป็นเสี้ย เสียงเสียงซี่ครับผม เสียงโศกเสียงดวงครับพี่น้องเนาะ ได้ตัวใดเนาะ ก็ <laughs> ตกใจ
สองสี่ปี แต่ว่าเหรียญว่าหันสองหา
เสียงได้สองสี่ได้ครับผม
เอาอีกอยู่บ่
เอา เสียงอีกรอบก็ได้สองสี่ก็งามอยู่ เป็นไปได้จังใดพี่น้องแต่ตัวเก่า ไม่มีการตัดต่อ <laughs> สองสี่ตัวเก่าได้ครับผม สองรอบก็ได้ตัวเก่า
พอแล้วเนาะ
พอแล้วครับผม ถ้าเตะที่สามได้สองสี่นี่ เอฟซีก็ โยมใส่อย่างเดียวแล้ว เอาเป็นแนวทางเบิ้งครับผมครับ เดี๋ยวจะได้เขียนลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งอีกครั้งหนึ่ง ครับ เอาครับพี่น้องครับผม <laughs> เสียงโศกเสียงดวงเราไปเบิ้งกันนะมีบ่เนาะ
สองสี่สอง
สองสี่มีไหมครับ
สองสี่บนย่างนะจ้า
สองห้ากับบ่ยังบ่
อืม
มีสองสี่สองใบสี่สองสี่
โอ้ยหาบตัวนี้กู
จัดมาเลยสองสี่
ห้าสี่สองสี่ ห้าสอง เก้าสองสี่
นี่เท่า
ห้าสี่สอง
เอาบ่
เอา ก็จากได้สองสี่ก็นำเด็
นี่ได้สองสี่ นี่สองใบเด้
ครับสองใบสองร้อยบาทครับ
นี่น้ำเชื่อสี่สองถ้าอยากได้
อืมสามสี่สอง
ใบหนึ่ง
หนึ่งใบ
อันนี้เขาเอาบ่
เอา
เอาครั้งแรกที่ดึงลอตเตอรี่
สอง
ดึงได้บ่ค่ะ
ดึงเลยครับ รางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย เจ้ามาหยังน้ำข่อย
สองเจ็ด
สองเกียน ฮะ
เอาสองสี่ละเสียงดวงได้ เป็นให้สองสี่ ให้มาให้เบิ้งหน่อย
สอง
นี่รางวัลที่หนึ่งครับผม ห้าแปดศูนย์สี่สองสี่
สองเจ็ดใบหนึ่งอยากได้อยู่
แบ่งให้แหน่ สองเจ็ด
สอง
นี่นี่ที่มันติด
ใบนี้ละ
โอ้
มา
มันมีสองใบจ้ะ บ่แบ่งมันเป็นหวยชุดจ้ะ มันเป็นสองใบหวยชุดคือกันเลยครับ หน้าหลังคือกันหมดเลย
คือติดมาเนาะ
ค่าใจบ่
ค่าใจตัว
นี่สองเจ็ดอยู่นี่หนึ่งสองเจ็ดใบเดียวสองสองเจ็ดใบเดียว
ไปนี่แล้วค่าใจเนาะ
เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดใบเดียว
เอาเอานี่ละเอา
อืมเอามาโหลดเนี่ย
อืม
ติดมานำกัน
แต่ว่า
อีกใบหนึ่งได้ลุ้นรางวัลจับไข่หนึ่งลูกของขวัญให้
บ่ใส่กันน่ะ
รุ่นรางวัลของบ่
เอาของขวัญกับของขวัญต้องอีกใบหนึ่งห้าใบ
ไปอีกใบหนึ่ง
เอาบ่
ให้เป็นหาใบจะคือที่ว่าจะเอาสี่สองบ่
ให้เป็นห้าใบ คือสี่สองคือเพิ่นว่านี่
เดี๋ยวเราอันเฮาได้เหรียญสลึง สองห้า
สองหา
มีบ่
สองหาบ่มีจ้ะ
อ๋อ
มีแต่สามหา
กับอันพศหกสามบ่มันก็อันเก่าเนาะเลขตัวเก่า
อืมพศหกสาม
สองหกสาม
เอาตัวไหน
ตัวตัวสองก็ได้
นี่บ่
สอง
ตัวเทิง
นี่สองหกสาม
เอาเอาตัวเอาตัวนี้ ดึงเลยบ่
ถึงเลยครับ
โอ้ขาด
ห้าใบ
บัดนี้ก็ล่วงบ่
ครับจับไข่มาหนึ่งใบครับ
โอ้คนมีลูกเล่น
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับอืม้
โปรโมชั่นโอ สิบแปด
สิบแปด
ดินสอบ่ฮะ
บ่แม่นฮ้อนตัว
เออ <laughs> คือไปไกลแต่ใหญ่โอ้ยน้ำ
โอ้ของไงของไงของไง คืออะไร
ห้าเจ็ดสี่หกห้าสี่หนึ่ง
ผ้าเช็ดตัว
ห้าหนึ่ง
ให้เด็ก
ย้ายมาใส่ก็ได้ล่ะค่ะ
ๆโอ้ได้ของดีดีนี่
ช่วยลอตเตอรี่น้ำผมจะถ่ายรูปเก็บหน่อย
โอ้ อบอุ่นดินี่อบอุ่น
ฮะ
หืม
ไปขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เออรางวัลใหญ่
ห้าใบรางวัลเอารางวัลจากผมแล้วไปเอารางวัลที่หนึ่งต่อด้วยครับ
อืม
จ้า
เดี๋ยวเราได้เจอกัน
ไปรับรางวัลที่หนึ่งต่อ
จังสิบ่ใหญ่
ครับ
จะเตรียมตัวเป็นข้าว
ครับอืม
ดีโหลด
เฮ้ย
<laughs> ไปบอกแล้วเด้อ
จะลืมกันเด้อแวะเวียนมาหาเด้อครับ
เอ้ยบ่ลืมดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น้ำเสียได้ได้อบอุ่นเด้อให้
เออ
เอฟซี
ได้อบ
ก็
เออ
อืมเอา
ก็สิ
บอกเลย
ขอบคุณหลายๆ
อบอุ่น
ครับผม
ครับผมสาธุครับ
นี่แหละครับพี่น้อง ได้สองสี่ ดึงมาสองสี่จึงได้สองเจ็ดตกลงมานะมันหลุดมานำบ่
ดึงตัวนี้ตัวนี้คือติดขึ้นมานำแต่ว่าเฒ่าก็อยากได้เหรียญอีกเด้อ
เอา ก็หกสามเด้สองห้าหกสาม
อืมอันอันได้ได้พศ
โอ้สองห้าบ่ เดี๋ยวสองหาจังไปหาเนาะเหรียญสัตยิบหาสตังค์
พศ
เอาครับพี่น้อง
นี่ครับโอนตังให้ไปแล้วบอก
โอ้ โอ้ยผมก็ลืม <laughs> ดี คาด <laughs> เกือบ <laughs> ลืมโอนตังให้เพิ่นค่าตะบอกเลข
ไปด้วยเขาจะโอนให้แล้ว
เดี๋ยวได้ครับผม
บ่บ่
ครับผมผมผมนี่เลขให้เข้ากัน
ค่ะ
นี่เด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ เสียงเซมซี่ ตรงกันกับพอผู้ถอกเด้อครับผมสองสี่
โอ้บ่ยังขอโทษเลยล่ะ
ครับ
เจ้ามันละพามุก
เอานี่ครับพี่น้องแคปไปเบิ้ง น้ำเจียเสียงสองรอบก็ได้สองสี่สองรอบ ครับตรงกับพอผู้ถอกแล้วครับผมสี่สองสองสี่ เอาครับพี่น้องครับผม
เพิ่นนั่นล่ะพาเว้าจะลืมจ่ายเงิน
เพื่อน เพื่อนไปเลยครับเอาเรียบร้อยแล้วท้ายเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอาพ
เทียบิเป็นโชคเป็นดวงเนาะค่ะท่านผู้ชม
จารณาเบิ้ง ครับผม ครับเพื่อเป็นโชคเป็นดวง
ค่ะ เพราะว่ามันก็หวยสัญจรบ่สนดับไปก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับผม
แต่ว่า
แนวทาง
มื้อนี้ก็ไป ตำลาวเนี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เมียนไปตำเล่าในเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เทียบ ดวงกำลังเปิดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอา ถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กันน้ำเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับ
พ่อเบิ่งบ่
มีโชคมีลาภไปน้ำกันครับพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับแนวทาง อ่าโอ้ได้หอดรางวัลพิเศษเนาะ ซื้อลอตเตอรี่หลายเพิ่นก็เลยให้ จับหลวงไข่ได้ ผ้าห่มนวม อย่างนี้เบอร์
เบอร์สิบแปด
เบอร์สิบแปด
โอ้ยังกะเลขหมดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอาได้สมใจแล้วครับผมสองสี่ ดึงออกมาสองเจ็ดหลุดออกมานำกันอีก
หอย
ครับ นี่แหละครับผม
ค่ะ
เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ